เอ้ยมีจุดเต้บอกผมดิ ฮะ
หุ้นมันหากินน้ำกันช่วยอยู่
อืม
โอ้เอาไว้สิเลย
โอ้เป็นอยู่ของเขาออกจังเลยเนาะ
โอ้ข้างหน้าดูโอ้ลือแล้ว
เออข้างหน้าเป็นบ่เป็นหยังแต่
สวัสดีครับผม มื้อนี้ทีมงานพากันมากักดางวานแหครับผม
ผ่าลมหนาวครับมื้อนี้
ถ้าลมหนาวบ่ <laughs> มื้อนี้พากันมาหมายใหม่นะฮะเปิดบริสุทธิ์กำลังฮื้ออยู่
ครับผม
<laughs> ป่าหญ้าขี้เหอะหลายครับผม บัวก็หลาย มาลองเบิ่งครั้งแรกครับ ป่าบ่อนคืออยู่ครับผมฮะ
โอ้นี่อันนี้นั่นมา นี่ไอ้
ป่าบ่อนคืออยู่
ผักตบชวาไหม
บ่บ่ฮู้ว่าตาละสีสิคือบ่โอ้
นี่ เอาไว้จรวนี่
มี เออผักดกสว่า
เออ
ผักดกลิง
แม่น
<laughs> อู้เดือดใจเหลือเกิน <laughs> ครับ
จรวนี่จรวเกิดไว้
ไปลุยกันเลยครับผมแฮ่
โอ้โหเย็นตอนไหน โอ้ยเอว
บันเทิงศิลป์ เอามันก็แปลนดีตัวแหละ มองกลางไหม
เออเปิดดี
แต่ขีดตมในจังหน่อยอยู่ ขี้โคลนนะ
ถ้าแต่ขี้ต้ม บ่แม่นขี้ต้มขี้โคลน
นั่นแหละ
เย้ธรรมดาที่ไหน
เอาใส่ ครับผมใส่หนู
เกือบสิได้บรรเลงแล้วครับผมแฮ่แฮ่
เอามาติดตามกันนะครับ
หญ้าบ่ค่อยหลายซ้ำใดหรอกครับประมาณหารถสิบล้อ <laughs> อันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟนะฮะ
ว่าไป
ไอติดอะโตติดแหยังมาท่านได้ได้เซิร์ฟ <laughs> อันนี้แค่ฮือขึ้นซื่อๆ <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหน
โอ้นี่ปลาเข็ง
ใส่
เออ
นี่
เอ้ามานปลาเข็งก่อนเลยปลาเข็งหรือปลาหมอเบิ่งดีๆ
นี่เอานี่จั่ว
โอ้ปลาเข็งตัวน้อยซ้ำนี่แต่ปลาหมอตัวใหญ่อยู่
อืม นี่นะช่างหอย
ไอ้ยไอ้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 
เออใช่
นี่
ผู้ใหญ่
นี่
หน่อยโพดวะ
พอดี
ฮะ เอา
เอาปล่อย
เนี่ยก็ว่าอู้หน่อยจ้ะ
มันมันลอยโพดปล่อยขึ้นปลาเข็ง
ก็จะโง่
เฮ้อ
โอ้ไป
บอลมันยังไงเลยอ่ะ ปลาจากไหนบอลคางคักแทะ สะกดตีนแหไว้โลด
แม่นพอ
วูตัวใหญ่ตัวใหญ่
จับใกล้ๆดู
นั่นแหละจับยังเสียตัวใหญ่หางน้ำวยเลยแหละ ไอ้ยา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 เสียนจอดรอด ทำจับแล้วนะฮะ
ดินแข็งว่ะ
ดินแข็งวะ
เออ
<laughs> เอาไม้ยูค่าไปกระทุงลง <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหน ว่าไงจ๊ะช่างสี
มิดซีรี
มิสซีรีบ่ หืม สาข้ามถนนมาหวาน <laughs> ถึกแล้วถึกแล้วปากโคบ่อืดนี่แหละมันได้ยินเสียงจบ เออธรรมดาที่ไหน เสียนจอรอดหมานก่อนเขาแล้วนะฮะวันนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ก็บอกว่า ต้องให้ก้นบ่ ว่าให้ได้ใส่กระสังก้นเออ รอดแล้วละบัดนี้ถ้าขึ้นโคกแล้วอ่ะฮะยอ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 นิ่ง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 
มือนั่นก็ได้ มือนั่นก็ได้ซ้ำนี่ละสามตัว
โอ้ มือนั้นได้ซ้ำนี่สามตัวโอ้มาจบนะ
เออ
โอ้ธรรมดาที่ไหน นี่ครับใส่ปลา โอ้งามงามอยู่ รุ่นซีตัวโลครับผมเฮ้ตัวแรกนะฮะของเสียนจอดโหลด <laughs> ธรรมดาที่ไหน
เป็นคนเอา
โอ้โหควรทุงควรทุง
คนถุงแล้วเด้อบัดที่นี่
<laughs> เออ ธรรมดาที่ไหน ตายายให้มานแล้ว
แต่ก็เห็นมันแล้ว
อืม มาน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  เออ ได้ปลาดุกน้อยยีได้สมตัวเองตัวงามเติบอยู่ อีว่าตัวน้อย น้อยซ้ำนักแข้ง นักแข้งไก่ <laughs> นักแข้งเริ่มแหลกยากดีว่าที่ถือไก่มันแห้งเลย <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> อีขวัญถุงแล้วนะฮะตายายให้หมานกันสุกคนเละมือนี่ เออ ไม่นั่งสงมอยู่คนเดียวนึกว่าแต่อะไร โอ้ธรรมดาที่ไหน ปืดแฮบ่นี่
ว่ามันได้เฮีย
<laughs> เต็มแหเนี่ยปุดอีกครึ่งชั่วโมงโอ้สบายใจแล้วนะฮะมีงานทำ <laughs>
เดี๋ยว อย่ามาเลียนแบบผมเนี่ยผมจดลิขสิทธิ์แล้ว
ปลาบอลอย่างสวยหวานเหมือนเหล็กเป็ด
ก็ว่าจริงจริงจริงก็เอาตรงนี้เนาะ ถ้ามึงมองว่ากลางกูจะไปกลางอยู่
นี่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 จัดเลย
กูว่าแล้วกูลงน้ำ
โยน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 แห้งๆมาทางพี่จักหน่อยโอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
นี่ละของแท้เขา
มันสิตายจากไหนวะก็ตายดอกเอา
จะชี้อะไรตัวใหญ่เลยเด้
โอ้
โอ้เสียดายเลย
โอ้เดี๋ยวเจ้าบ่ต้องเสียดายดอก
เสียดายบ้านแหว่าแตก
โอ้ มันสิตายจากไหนก็ตาย เอา
โอ้เสียดายเสียดายแห
เสียดายแฮบอกวู้เดือดใจเหลือเกิน
โอ้ย ขึ้นงามกว่าดอกนี่
เออ
โอเคเลย ปลาขึ้นงามให้เถอะ
ตัวหน่อยสำไหน เออปลาดุกโอ้
ไปไปหยัง
ปลาดุก โอ้เสียดจอรอดนำสองแต้มแล้วนะฮะ
ปลาดุกงามอยู่ปลาดุก
โอ้ธรรมดาที่ไหน
ก็ได้อยู่เด้
ยังหัวขวนเฮ็ดตลอด
อย่าหัวควรเห็นเฮบเตกบ่
ตัวไหนตัววันสิบโมงกันบ่
ตัวไหน ตัวไหน
บ่ใหญ่ปานใดหรอกซ้ำเฮียนรถนี่ล่ะ
สำนักแข้ง
อืม
สำนักแข้ง
ตั้งแข่งกันที่ไข่แน่อยู่แล้ว
นักแข้งไก่ <laughs> นินพูดอุ้มหมดแรงเลยอ่ะ
เหนื่อยใจเหลือเกิน
เออให้มันได้เห็นหน้าปลาเนี่ยไหนดูสิเออธรรมดาที่ไหน
นี่ โอ้ยเห็นหน้าปลาแล้ว
เห็นหน้าปลาแล้ว
นั่น
โอ้ตัวงามอยู่ เฮ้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  เจ๋งเป้ง ตัวแรกมาแล้วตัวต่อไปเดี๋ยวก็หมานะฮะ เน่กตีนไว้เลยเน่กตีนไว้เลย เออธรรมดาที่ไหน
ของแท้ได้บาท
เออ
ขึ้นใหญ่อยู่
ปลาอะไร ปลาดุก กลางแหเลย ไอ้กลางแหนี่แหละที่ ตาฤาษีบอกว่าเห็นกระปูนกระปูน ไม่แน่เพื่อมันมีไอ้ตัวใหญ่ไซส์ห้าสิบโล <laughs> บ่เอาตัวน้อยดอก <laughs> เอาตัวใหญ่เลย <laughs> <laughs> มาแล้วครับผมเออปลาดุก ธรรมดาที่ไหนนี่ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวอาลาดบ่ <laughs> ไม่มีเหลืองซึ่งปึ้งเลย ควันทุงแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ธรรมดาที่ไหน เริ่มมาแล้ว <laughs>
บ้านเจ้าของเขาสิ้นแล้ว
<laughs> อันนี้แหละเขาเอื่นว่าหวานปลา <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
เอ้ย
<laughs> พูดธรรมดาที่ไหน ขนาดคนหวานเต็มๆยังหาไม่เจอเลย หวานอะไรเหมือนลิกเป็ด
เหยียบจนขี้ตม
ไหนปลา ไหนปลาอะไร ปลาคอหรือปลาปะตัว วัวปะตัวบ่ไม่ใช่คอ เออเหนื่อยใจเหลือเกินปลาขวะ <laughs> อีมาเมื่อกี้มันเอาขวะบ่วู้เหนื่อยใจเหลือเกิน อะไรได้ยินแต่นี่เลยนินฮะ เอ๊ะเห็นได้ปลาเรียกเขาเรียกเอาเรียกเอา
ฮะคือกระปาตาบอด
ถึกตะปาตาบอดบ่ <laughs> ไอ้สมศักดิ์ศรีเลยปลาตาบอด บอดบ่พอเคลวอีก นี่มองโตนี่บ่ได้ครอบจากเทียน โตจะลุดจะลุด ทำไมมันเข้าไปอยู่ในนั่นเป็นห้างเลยวะ ไอ้ยา โอ้เป็นตาเซฟเท ผักลายลายผักลายลายแสบลาย อืม ใส่น้ำลายลายวะ <laughs> น้ำในคลองตักมาโลด ใส่น้ำลายลาย <laughs>
เลาะจันเขาน่ะหนาจัน อันบ่มีหรอก
มีปลาในหม้อเนี้ย
ปลาเข่ง
ปลาหม้อ
อืม
ปลาเข่งรุ่นนี้เข่งยังไม่ถึงหม้อ
เขาต้องเป่าทำเต็มจนจะมองเลย
ไง ไงไงไง อร่อย
เจ๊เฮ้ย จะไปอยู่นะ
จะไปอยู่ โมเตรมุนกีทองเห็นธรรมดาเลย
อะไรเว้ยเฮียหากระดาวจอ
ไม่หมูบิดมันเตยพอง
ไอ้โยยูว่าไม่
มากระเด้าอ่ะ บันดักตีเอ้ยนี่
นะ
บันดักตีโม่เลย
เอ๊ะนึกเจอ นี่นี่นี่
นู่
เออนุ่งลงหานุ่งเลยลืมใส่พริก
ใส่เลยถ้าสมัยซีซันมันไม่มีพริกเลย
ลืมใส่พริกเสร็จพริกแล้ว
จำเลย
มันดัดที่เกือบบ่พลิกจังวะ ครานี่
ของผมเนี่ย
โอ้
เออ
โหโหปะเทยเลย
โกนเอ้ยมาข้าวเยอะแยะนี่
เอาเลยครับเอาเลยผมไม่หิว
นี่ปลาทะเลบ่
อืม
มีถึงปลาเค็มและก็ปลาไม่เค็ม
อืม
ปลาทะเลตะทรงมาหอดเมื่อก่อน
ไม่ได้เลย
หวานปลาในคลองในปลาทะเลเป็นแต่
อืมนี่
หวานอยู่
น้ำจิ้มซีฟู้ดอีกนี่
นี่เออ
เออ
โง่ที่ตันแล้ว
เออ
นี่เมี่ยงปลา
มาเด้อตายายเอ้ยกินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน
มาหน่อยก่อนมา
จับมาหลายบายมาน้อยถ้าบ่อิ่มก็
นี่
อืม
นี่ มาซัดกับลูกหลานอีก
มันหมานสุขูสุคนเด้อตายายเอ้ย
แซ่บๆไหลต้มปลา
อืม
ปลาทะเล น้ำจิ้มฟูดซีซีฟู้ดบ่
อย่าให้แต่ปลาตาบอดไปเขาแหตะเมาหลาย
<laughs>
วันนี้
ดูยะ
เหนื่อยใจเหลือเกิน
อืม
กดกันอีก
วันนี้สบายแล้ว
วันนี้สบายเหรอ
ดีไหม
สบายแล้ว
อืมอร่อยเหาะ
โอ้แสบคือเก่า
ว้า
อืม
โอ้ย
แซ่บก็จังต้มปลาด้วยวะ
โอ้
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 มันสิติดโค
นี่ถึกตะเมาต่อยบาทหนึ่งเหรอ โอ้ลืมว่าไทยน้ำกล่องตัวละ
กระจอกจริงๆเลย
ใช้พี่แล้วเนาะอืม
โอ้ ถึกตะเมาต่อยเหรอ
โอ้จ่อยแล้ว
อืม
อืม
ยกแรก
อืม
ยกหนักฮะ
เจ็บแขว
อืม
ขนาดซดน้ำยังเจ็บ <laughs> อารมณ์เสีย
อืมผักลาย
อืม
อืมต้องยำหรอก
โอ้หนออะไร
มันได้เลย
เออไม่อร่อย
เออหนอ
เนี่ย
นี่อย่างนั้นก็จะเรียกว่าธรรมชาติหรอ
อย่าง
เนี่ยมือกระเทียมทั้งหอมทั้งทั้งหัว
อืม นี่เขาไม่เอาต้นมาใส่นำ
อืม นั่นแหละ ใส่ทั้งเครื่องนี้เลย
อืม
อ่ะ
พูดว่าของคือช่วยคนนี้
เดี๋ยวซีฟู้ด เดี๋ยวเอาปลา
โอ้
โอ้ย
ว่าแต่ฮอนลวกปาก โอ้ เบื่อเหลือเกิน
มันหลักไปนี่นะ
<laughs>
เราก็อยากจะลงเลยว่ะ
อย่ามาให้ตะเมาทรมาน
เจรจามาแล้ว
ว่า
บอง
แต่ทางนี้บ่ห้าม
บอ มันแดนกับมองหันมองแดน กับมองนี่ สองมองนี่ เขาบ่หัว แต่ว่าตั้งผู้ใหญ่เขาก็ เขาก็ห้ามอยู่เขา
ทำเหรอ
อืม ไม่นั่งรอบ้าน
อาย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 า อายายายา จะมุดน้ำลงไหมนะเย็นขนาดนี้
มื้อนี้มันวะ ฮะ
ฮะ
มื้อนี้มันก็เขาวะ
วันนี้มันก็เขาบ่
เออไปเป็นพระเอกเลยมื้อนี้
โอ้ อายาโอ้ลงเตาหัวแต่หมวกยังอยู่
<laughs> ยันหมดเปียก้
โอ คนอะไรกลัวหมวกเปียกแต่ไม่กลัวหัวเปียก
ลุกเท่าไหนเท่ากันวะ
อีเออท่า
เตะลงนี่
เบิด เบิดแล้วก็ มิดอิงติ่งแบบที่นี่
ต้นนาปลาคอตัวเดียว
เยอะปลาดุก เออขาวแวบแวบ
อันนี้ไม่เลี้ยงอารามนะ
ไหน
ไม่เลี้ยงอันนี้ขาวเว็บ
ว่าดีขาวแวบ โอ้ธรรมดาที่ไหน
โอเค คือว่าโอเคแล้ว
โอ้กินข้าวเสร็จก็มานเลยเนาะ
อืม มันนี่ย่อมเพว่ามันนี่เอา
ยังไม่พอนะฮะ
ยังไม่พอบ่
ยังอ่ะตัวใหญ่เด้
โอ้ยังอ่ะตัวใหญ่อีก โอ้ธรรมดาที่ไหน เออคนคีรีได้ปลาคืออีก ใส่ให้ถูกกระสอบนะฮะ
มันพอกันจังว่าได้สิ
<laughs> แต่เดี๋ยวมันมันมีประวัติโคลดมาแล้ว <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหน
ดีกว่าอยู่บ้าน
เห็นไหม
ไหน ไหน อี กลมตัวอะไรมุดจะนับจะน้อยแท้
ตุ่มแหขึ้นเลยวะนี่
ใส่ว่าลูกปลาโคบ่ค่อยเชื่อดอกว่าเป็นลูกปลาโคนี่
ต้องใส่ตุ่มแหขึ้นเลย
มุดไว้เถอะ
โอ้ วันนี้มานว่าเขาเลย
นี่แหละ
โอ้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 คนอะไรคีรีเท
จนไม่กล้าใส่หมวกอีกอ่ะ
นี่ปิดฉากสวย
ฉากสวยๆ ธรรมดาที่ไหนนี่แหเดียวได้สองตัวเลย
ๆงามอยู่
ปลาคอกับปลาดุก ปลาคอหอดครึ่งโลอะ
บ่
ฮะ
บ่ฮอด
บ่หอด
สามขีดอายุ
สามขีด
สามสี่ขีดอายุ
โอ้ได้อยู่สี่ขีดรุ่นนั้น
โอ้เกือบสี่ขีดครึ่ง
ยี่เกือบสี่ขีดครึ่งอีก วู้
อีกที
เหนื่อยใจเหลือเกิน
เอ้านี่พระเอกเว้ย
ทีมงานเริ่มเก็บดางแล้วครับผม อากาศหนาวเหลือเกิน สู้บ่ไหวครับทั้งหนาวทั้งลม โอ้ธรรมดาที่ไหน <laughs> กลับบ้านแล้วครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ บ่ายสองบ่ายสามบายบาย